สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้นะเราก็มาอยู่ในหน้า New Feature ใหม่ของ Illustrator นะครับซึ่งทาง Adobe เนี่ยเขาได้ทำการอัปเดตนะครับผมล่าสุดเลยเป็นตัว Adobe Set Series 2024 แล้วนะครับซึ่งตัวโปรแกรมของเราจะขึ้นเป็นชื่อเป็น Adobe Illustrator 2024 นะซึ่งตัวฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจนะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่หน้า adobe.com เลยนะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่โปรแกรม AI นะซึ่งเพิ่งปล่อยมาเมื่อเดือน 10 นะครับผมเป็นเวอร์ชั่น20 28 แล้ว ซึ่งตัวฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจนะจะมีอะไรเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันเลยนะครับผมตัวแรกนะครับเป็น Text to Vector Graphic นะครับโดยการใช้ AI ในการ generate ภาพ Vector นะครับผมนะย้ำอีกครั้งคือ generate เป็น Vector นะฮะโดยใช้ ขุมพลังของ Adobe Firefly นั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่า โอเคครับพอเราเข้ามาในโปรแกรมเราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะซึ่งตัว Text to Vector Graphic นะ Beta มันจะอยู่ฝั่งด้านขวานะในช่อง Property นี่เลย หรือเราจะสร้างขึ้นมาเองนะครับโดยการใช้ตัวสี่เหลี่ยมตัวนี้นะเหมือน selection นะ สักที่หนึ่งนะครับเราลอง วางดูนะครับปุ๊บนะฮะผม แล้วก็ใช้เมาส์ดำเนาะมันก็จะมีตัวแถบ bar generate ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็กด generate นะ ซึ่งเราก็ลองใส่คำอะไรลงไปดูนะครับผม businessman นะ bearing the giant key นะฮะผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะได้มั้งลองดู <laughs> เขาก็จะทำการ generate นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะได้ภาพออกมาค่อนข้างดีหรือไม่ดีแบบไหนนะครับผม ซึ่งอย่างที่บอกนะว่ามันเป็นไฟล์เวกเตอร์นะครับที่เขา generate ออกมานะ ซึ่งมันก็ดูน่าสนใจซึ่งพอเสร็จแล้วมันจะมีให้เลือกเราให้เลือก3อันเนี่ย นี่ครับโอ้อันนี้ทับหัวเลยนะ อันนี้อุ้ย มันก็กลายเป็นไอเดียของงานของเราได้นะครับผมซึ่ง อ่ะเราเอารูปนี้โอ้ยก็ดู <laughs> ก็ใช้ได้นะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับผมซูมเข้าไปเนี่ยมันเป็นไฟล์ AI เราสามารถเข้าไปแยกไฟล์แล้วก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้นะฮะผม แต่ถ้าถามว่า มัน perfect ไหมก็ไม่ขนาดนั้น ซึ่งออกมาค่อนข้างดีนะเขาก็ยังสามารถแยกกลุ่มให้ได้เราก็อาจจะ recolor ตรงนี้ นี่ อะไรต่างๆเนาะก็ออกมาค่อนข้างดีเลยนะแต่ผมยังไม่ชัวร์ว่าเราจะสามารถเอาไปใช้ในส่วนของงานขายหรือว่าเอาไปขายในสต็อกได้หรือเปล่านะเพราะต้องบอกอีกครั้งนะครับผมว่าจริงๆแล้วผมเนี่ย ในพอร์ตของผมไม่มีไฟล์ไม่มีภาพ AI ที่สร้างจาก AI เลยนะครับ ผมสร้างเองนะครับทำเองหมดเลยนะครับผมก็เลยไม่ได้ ติดตามเรื่องราวขนาดนั้นนะว่าส่งได้หรือไม่ได้ แต่ก็ออกมาค่อนข้างดีแล้วก็ใช้งานง่ายบางทีเราอาจจะเอามาใช้ในการหาไอเดียก็ได้เนาะหรือทำงานเพิ่มเติมได้นะฮะก็น่าสนใจนะลอง generate อีกสักชิ้นหนึ่งนะพอเรามีอันนี้ใช่ไหมเราก็ลองดูว่าให้เขาสร้างอะไรอีกสักอันหนึ่งสักอันหนึ่งอีกสักอันหนึ่งนะเราอาจจะกดเป็นเป้าหมายของเขาแล้วกันนะ ผมก็เป็น target goal อย่างนี้แล้วกันครับ ผมไม่รู้ได้ไหม <laughs> ลอง generate ไปเลยนะ เราก็ไม่ได้เก่งภาษาขนาดนั้นเนาะก็ในการสร้างสรรค์งานเป็นไอเดียไปแล้วกันนะ แต่ผมอาจจะไม่ได้ใช้ในการไปส่งขายนะครับผม <laughs> แต่ว่าเอาไปใช้งานในการทำงานทำนั่นนี่ง่ายๆอย่างเงี้ยน่าจะโอเค ก็จะมีให้เลือกประมาณ 3 แบบนะ นี่เราจะแบบนี้ เนี่ยเราก็จะได้ภาพมาแล้วเราอาจจะไม่ชอบสีเราก็อาจจะกด recolor ตรงนี้ได้เลยเราอาจจะปรับสีก็ได้โทนแดงๆเลยไม่นายไม่แดงอย่างเงี้ยก็ปรับสีได้นะ ก็นี่ครับเราจะได้มาแล้วกับ businessman หัวกุญแจที่กำลังมองเป้าหมายของเขาอยู่นะฮะแล้วก็ได้ภาพเวกเตอร์มาแล้ว <laughs> โอเคครับผมเราไปดูฟีเจอร์ต่อไปกันดีกว่า ฟีเจอร์ต่อมานะครับเป็น mockup นะ beta นะ create realistic mockup for us on object นะฮะผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเนาะว่าเป็นยังไง โอเค อันนี้เป็นโลโก้ของผมนะฮะผมไม่ได้มีอะไรนะ <laughs> โอเคนะ เราลองดูนะเขาบอกว่าให้เลือกที่ไฟล์ art ของเรานะ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะ ผมก็เลยเอาโลโก้ของตัวเองมานะ ก็ไปกดไปที่ Object นะ แล้วเขาก็บอกว่ามันอยู่ที่ Mockup Beta นี่ไง แล้วกด Make นะครับผมซึ่งมันจะมีภาพมีของ ซึ่งภาพเนี้ยมันต้องซื้อด้วยนะ แสดงว่ามันอาจจะลิงก์กับ Adobe Stock นะ ซึ่งก็ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นภาพของผมแล้วคุณไปกดเนี่ย ผมก็จะได้ตังค์ด้วยไง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลองเป็นอันนี้ละกัน สักอย่างหนึ่งมานะ เราก็ลองการทดสอบเป็น packaging ได้นะ เดี๋ยวผมว่าซูมเข้าไปดีกว่า นี่ฮะเขาก็จะมีนี่ครับ แล้วก็สามารถหมุนหมุนได้นะเนี่ยมันก็เหมือนเราเอาไปแปะแล้วแต่ว่าเดี๋ยวขอเป็นกล่องดีกว่า ลองเป็นกล่องดูนะ ซึ่งกล่องเนี่ย มันตรงนี้ครับเห็นไหมพอเรามันอยู่ด้านขอบมันก็จะเป็นแบบ 3D ให้เราด้วยอะแบบเนี่ย ติดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นี่ฮะหรืออาจจะมันอาจจะมีหลายแบบนะ โอ้มีหมวกมีอะไรมีเสื้อด้วยนะ แล้วก็ลองหาดูนะครับผม ก็จะกลายเป็น mock up สำหรับเอาไป present งานสำหรับลูกค้าหรืออะไรต่างๆได้เนาะแล้วก็เอาไปแปะอาจจะเป็นผมขอลองเอาเป็น เป็นหมวกอีกอันหนึ่งแล้วกัน จริงอาจจะลองใช้โลโก้สีขาวหรือสีอะไรดูนะมันจะง่าย นี่ครับ ก็นี่จริง ๆด้วยครับเขาดึงภาพมาจาก Adobe Stock นั่นหมายความว่าถ้าเป็นภาพของใครนะ ที่ขายอยู่ก็อาจจะได้รับเงินส่วนแบ่งด้วยนะฮะผม นี่ก็จะเป็น mock up นะ นี่ก็ได้อยู่นะ ก็เราสามารถซูมนะ กด shift ได้ด้วยนะไหมเออนี่ เล็กใหญ่แล้วก็วางเป็นการเอาไป present งานได้นั่นเองนะครับ ฟีเจอร์ต่อไปนะ convert text นะ within image and outlining text into light text for editing นะฮะผม ก็คือฟังก์ชันที่มีชื่อว่า Retype นั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า อันนี้เป็นภาพที่ผมมีที่มี text อยู่ในภาพนะ เป็นไฟล์ JPEG นะ ประมาณนี้แหละ อาจจะไม่สวยหน่อยนะทุกคน เราเลือกใช่ไหมเรากดที่ type นะฮะ Retype beta มันจะทำการสแกนแล้วน่าจะเจอนะเนี่ย special offer แล้วก็ bin sale ตรงเนี้ยนะ ซึ่งเดี๋ยวผมเปลี่ยนลองเปลี่ยน special ก่อนอ๋อเขาสามารถเปลี่ยนได้นะฮะเป็น all อย่างนี้นะ แล้วก็อาจจะ อ๋อ นี่น่าจะเป็นฟอนต์นะครับผม เป็นตัวนี้ กด apply ลองดูได้ไหมเขาจะเปลี่ยนให้ผมไหมไหนอะเขาไม่เห็นเปลี่ยนเลยครับ อ๋อ ต้องกด double click เหรอ <laughs> รอดไหมครับ รอดไหมครับ ฟีเจอร์นี้ อ๋อ นี่เขาก็เปลี่ยนอยู่นะ เขาก็เป็นตัวเล็กลงนะฮะ สมมุติคำว่า offer เปลี่ยนเป็น sale เป็น sale ดิต้องทำไง ไม่เห็นเปลี่ยนเลยครับ <laughs> โอเค test เป็น test สิ เปลี่ยนได้ไหม โอ้โห เละ <laughs> โอเคครับ ก็น่าจะใช้ได้สำหรับภาพที่ค่อนข้าง clean แล้วก็เป็นเทคที่ค่อนข้างอ่านง่าย แล้วก็ generate ง่ายแหละ อาจจะใช้ได้ เราไปลองใช้กันดูนะ แต่ของผมน่าจะเละไปแล้ว ฟีเจอร์ต่อไปนะ Smoothen Path with more control นะครับผม ก็ที่เขาเขียนไว้นะครับเขาบอกว่า simplify path using the smooth slider นะครับผม เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า เดี๋ยวเราลองสร้างเส้นอะไรขึ้นมาเนาะแบบเยอะๆเลยแบบอย่างนี้แล้วกัน นี่ครับ เราขอสร้างแป๊บหนึ่งอะเดี๋ยวเราไปลองกันดูนะ เช่น เราน่าจะคลิกตรงนี้ก่อน แล้วก็ที่ Object ใช่ไหมแล้วก็สมมติมันอยู่กับ Simplify นะ Simplify คือการลดจำนวนจุดให้น้อยลง แล้วก็ให้เส้น smooth ขึ้น หรือจะเพิ่มก็ได้นะ เวลาเราทำการ image trash มาแล้วมันแบบจุดมันเยอะไง เราใช้ Simplify ในการช่วยลดได้ อันนี้มันอยู่ในหัวข้อเดียวกัน มันก็อาจจะมีส่วนที่คล้ายคลึงกันนะนี่ อ๋อ มันทำให้เส้น smooth ได้ขึ้น แล้วก็ลดจุด ผมคิดว่าลดจุด ผมขอกดตัว A ก่อน นี่ครับ จุดต่างๆ พวกเนี้ยยังมีอยู่ใช่ไหม มาดูเราไปทำใหม่สิ smooth นะ เนี่ยครับดูจุดจุดพวกนี้ไว้มันจะเยอะ ถ้าเราเลื่อนให้ smooth ขึ้นอ่ะ จุดมันก็จะปรับแต่งแล้วก็หายไปนั่นเอง คือการ simplify ก็คือการลดจุดแล้วก็ เพิ่มจุดให้มันให้มากให้น้อยนั่นเองนะ ก็ทำให้ภาพเรา smooth มากขึ้นได้คือนี่แบบนี้อย่างเงี้ยครับ เส้นมันก็จะทำการเรียงตัวดี แล้วก็เส้นก็ค่อนข้าง smooth มากขึ้น นั่นเองนะ และตัวสุดท้ายนะเป็น create shareable link to PDF file for review นะครับผม ก็คือมันสามารถส่งไฟล์เป็นไฟล์ PDF นะไปให้คนอื่นๆนะครับ คนตรวจงานหรืออะไรต่างๆ ดูเพื่อคอมเมนต์ได้ เช่น แบบว่าเอ้ยโลโก้ตรงเนี้ยฉันต้องการเปลี่ยนเป็นสีนี้นะ ตรงเนี้ยฉันไม่อยากได้ขอเพิ่มขนาดสเกลตรงนี้ได้ คือเขาสามารถรีวิวไปในตัวเนื้องานของไฟล์ PDF นี้ได้เลย แล้วเราก็จะมองเห็นแล้วก็สามารถแก้ไขได้ทันท่วงทีนั่นเอง โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับ new feature ใหม่ๆ ของโปรแกรม Adobe Illustrator 2024 ที่น่าสนใจเนาะซึ่งก็ค่อนข้างดีนะ มีทั้งช่วยได้แล้วก็ช่วยประหยัดเวลา แล้วก็ทำให้ภาพเราสวยมากยิ่งขึ้นนะครับผม ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่ บ๊ายบาย